ผู้หญิง เพศที่ถูกมองว่าเป็นเพศที่อ่อนแอ พวกเธออาจมีบางสิ่งที่แข็งแกร่งซ่อนอยู่ก็เป็นได้ สำหรับฉันแล้ว สิ่งที่เป็นพลังให้กับฉัน สามารถขับเคลื่อน และเคลื่อนไหวไปในยามราตรี นั่นก็คือ ความปรารถนาของเหล่าชายหนุ่ม ที่มีในตัวฉันนั่นเอง
ช่วยด้วย
ไม่ช่วย
ช่วยด้วย
กูไม่ปล่อยมึงไปเอาลูกพี่กูมาก่อน ไม่ต้องเรียกให้ช่วย
เฮ้ย ตายหาแล้วใจเอาไงดีวะเนี่ยโห
ตัวประกันยังเด็กอยู่เลย
กองสวัสดีครับ
กองสวัสดีครับ
คนร้ายจับตัวประกันมานานหรือยัง
ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วครับผู้กอง
เอาละเอาละปล่อยตัวประกันซะดีๆยอมมอบตัวซะตำรวจล้อมไว้หมดแล้ว
ไอ้แซดไอ้พวกตำรวจ
ช่วยด้วย
มึงปล่อยลูกพี่กูมาก่อน พวกหมา
ปล่อยฉันนะปล่อย
อย่าดิ้นดิแหวะ อย่านะเว้ยปืนลั่นนะเว้ย
ช่วยด้วย
มึงไปตามลูกพี่กูมาเอาจะมาจากคุกเลย ไม่งั้นกูจะข่มขืนนี่โชว์นี้เลย
ฮะข่มขืนมึงทำเยอะมึงทำเลยกูก็อยากดู
มึงจะพูดอย่างนั้นทำไมไม่เปลี่ยน
เฮ้ยไม่ได้นะเว้ยห้ามข่มขืนนะเว้ยมึงจะทำเขามึงเคยถามเขาสักคำไหมว่าเขาอยากจะมีอะไรกับมึงหรือเปล่าไอ้เชี่ยเอ้ย
มึงปล่อยลูกพี่กูมา
ช่วยด้วย
เงียบ
โอเค โอเค เราจะทำตามข้อเสนอทุกอย่าง แต่อย่าทำร้ายตัวประกันนะ เฮ้ย แล้วมันต้องการอะไรจ่า
มันบอกว่าให้เราปล่อยตัวลูกพี่มันนะครับผู้กอง
แล้วลูกพี่มันคือใครอ่ะ
ไอ้อาร์ตวัสลีร้อยศพครับ
ฮะไอ้อาร์ตเหรอ
นั่นน่ะดิ
เฮ้ย
เฮ้ย เราเพิ่งจับตัวมันตั้งแต่เดือนที่แล้วนี่จ่า
นั่นน่ะสิใช่ครับ
ใช่ครับแต่ว่ามันบอกว่าวันเนี้ยวันเกิดลูกพี่มันไอ้คนที่อยู่บนนั้นน่ะมันก็เลยก่อการร้ายบอกให้เราปล่อยตัวลูกพี่มันอีกครับ
ไม่ได้การละ แล้วไปนำตัวไอ้อาร์ตวัสลินมาหรือยัง
จับมาแล้วครับตอนเนี้ยครับผมกำลังเอาไอ้ตัวไอ้อาร์ตเนี่ยอยู่ระหว่างทางครับเดินทางมาที่นี่เลยครับ วันนี้มันเย็นวันศุกร์ครับรถติดมากเลยครับผู้กอง
ไม่ได้การละทำงานกันช้ามากเลยอ่ะ
โอ้ยนี่ก็เร่งจะตายครับผู้กอง
เอาลูกพี่กูมา
จับฉันมาทำไม
ถ้ามึงไม่เงียบกูจะข่มขืนมึงโชงนี้เลยเอาลูกพี่กูมาแซด
ช่วยด้วย
มาแล้วครับผู้กอง
เดือนเดียวกูติดได้แค่เดือนเดียวมึงก็ปล่อยกู <laughs> ใครดิ
จ้า
บอกแล้วเดือนเดียวเท่านั้นกับข้าวไม่อร่อยออกดีกว่า
โดนส้นตีนชิบหายเลย
ฮะ
แม่งน่าจะยิงทิ้งแม่ทีแรกแล้วแม่งเอ้ยหมาสีแม่มึง
จ้า ปล่อยตัวมัน
แต่ผู้กองครับ
ไปคุยหลังบ้านไหม <laughs> ใครดิ
มาดิ
เดี๋ยวพาไปเที่ยว
มึงกูต้องเจอกันอีกแน่ อาร์ตวัสลีน
ไขเลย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  bye bye นะผู้กอง สบาย สบาย เอ้าจับทำไมอ่ะ ไปแล้วนะเจอกันใหม่นะครับกับข้าวปรับปรุงด้วยนะไม่อร่อยเลย
โอ้ยกูขึ้น
จ้าจ้าจ้า
ลูกพี่กูมาเดี๋ยวนี้ภายใน5 นาที
ติดได้ไม่นาน พวกมึงก็ทำให้กูภูมิใจ brother
พี่ใหญ่คิดถึงพี่ใหญ่เหลือเกิน
ไว้ใจมึงจริง
เฮ้ยพวกเรา เป็นเสื้อให้พี่ใหญ่
ไอ้น้องๆ
ไปพวกเรา คารวะพี่ใหญ่
มา ต่อไปนี้นะตำรวจ กลัวแม่ง แล้วคอยดู เราจะกลับมาอีกครั้ง พวกเองอ่ะ คือลูกน้องที่ดีของข้า
พี่ใหญ่ปะ
เราจะเดินไปด้วยกัน
เชิญไปนั่งก่อน
เราจะเลวไปด้วยกัน
โอ้ยพี่ใหญ่เป็นลม
พี่ใหญ่ขอโทษ
เสียลุกลุก ไอ้เหี้ยมึงไม่ถอดกางเกงให้กูวะ มีความสุขเว้ย ติดได้ไม่นาน
พี่
ข้ามาเลยน้อง
สุรา
กูไม่เคยผิดหวังในตัวมึงจริงเลย
ขอรับลูกพี่
โอ้โห แล้วมึงคิดทางหนีทีไล่ไว้ยังไงวะ
ผมรอลูกพี่มาสั่งครับ
ฮะ
ผมรอลูกพี่มาสั่งครับ
ไอ้สัส มึงไม่คิดจะวางแผนเลยเหรอ ตำรวจเขาล้อไปหมดแล้วเนี่ย
Happy birthday to you Hey hey Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Hey
จะมาก่อการร้ายหรือมาปิกนิกกันแน่วะเนี่ย
Happy birthday to you Hey hey Happy birthday Happy birthday Happy birthday ลูกพี่ให้เค้ก
เค้ก
to you
ลูกพี่วันนี้วันเกิดลูกพี่อยากได้อะไร
กูอยากดูโคโยตี้
จัดให้
ตอนนี้เราทำตามข้อเสนอหมดทุกอย่างแล้ว ปล่อยตัวประกันได้หรือยัง
ไอ้ตำรวจข้างล่างอะ หาโคโยตี้ไหมลูกพี่กูดิ กูให้เวลา15 ทีไม่งั้นกูยิงพวกเคียนี่ทิ้งหมดเลยนะเว้ย
ดูมันสิ ดูมันสิ มันได้คืบจะเอาศอกครับผู้กอง
ถ้าเราหามาให้เพิ่มให้มันอีกอะมันจะต้องจับไปเป็นตัวประกันแน่เลย
ก็ว่าอย่างนั้น
ทำไงดีครับผู้กอง
เฮ้ย ผู้กองครับ ผู้กอง
ไนท์แฟรี่
เฮ้ยจ่าทำไมโคโยตี้เขาหามาเร็วจังเลยอะเนี่ย
ไม่ใช่แล้วจ่า
นั่นมัน
น่ารักครับ
ช่วยด้วย
อย่าเข้ามานะเว้ย
เก่งจังเลยนะคะ ผู้ชายตั้งหลายคน ลุมผู้หญิงคนเดียว
ไอ้ตุ้ย อย่าเข้ามานะเว้ย อย่าเข้ามา
หยุดนะไนท์แฟรี่ คุณมีความผิดฐานแทรกแซงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ลงมามอบตัวเดี๋ยวนี้
คนอุตส่าห์มาช่วย จะมาจับเราซะงั้น
ช่วยด้วย
อย่าเข้ามานะเว้ย
ช่วยด้วย
อย่าเข้ามา เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นี่ คิดว่ามันเป็นใครวะฆ่าลูกน้องกูหมดเลย ออกไป ผู้กอง มึงเอาไอ้นี่ออกไปเลยนะ ถ้าไม่เอาออกไป ไอ้นี่ตาย ไป
ใจเย็นๆสิคะ ฉันมาตัวเปล่า ไม่เชื่อ ลองค้นตัวฉันดูได้นะคะ สำหรับฉันแล้ว สิ่งที่เป็นพลังให้กับฉัน สามารถขับเคลื่อน และเคลื่อนไหวไปในยามราตรี นั่นก็คือ ความปรารถนาของเหล่าชายหนุ่ม ที่มีในตัวฉันนั่นเอง
เออ โอ้ยขาว มานี่มาให้พี่สิ
โอ้ย
ผู้ชายที่ชอบรังแกผู้หญิงอะ ไม่น่ารักเลยนะคะ
ไปไปไป
โอ้โห กระปูแตกฉลองวันเกิดไปแล้วกันนะมึง <laughs> เคลียร์
จะทำอะไรอ่ะ
<coughs> ผมเห็นหลักฐานทิ้งไว้ผมเลยพิสูจน์หลักฐานครับ
โอ้โหไอ้จอยจมูกมึงนี่ไวเหมือนหมาเลยนะ
ไนท์แฟรี่